ใหญ่ไฟกระพริบ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ จัดไปชุด
กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ เราอยู่กับเกม Minecraft อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำให้ มอนสเตอร์ กลับหัวกลับหาง หรือตีลังกากระดงกระเด้งกระตึงกระตึงนั่นแหละครับ นั่นแหละครับ กูทำอะไรเนี่ย เริ่มเลยนะขั้นแรกนะครับ คุณต้องมี TUNG ทาง Anvil นั่นเอง โอเค แล้วอันที่สองคุณต้องมี แป๊บหนึ่งนะ นี่ครับ name tag ก็กดเข้าไปนะฮะ เปลี่ยนจากตรงนี้นะครับ เป็น ดิน พูดพิมพ์ตามนะครับ dinner BONE dinner bone โอเคพอได้แล้วแป๊บนึงนะฮะ โอเคพอได้แล้วนะครับ คุณก็ ไปคลิกแม่งนะครับสัตว์ตัวไหน
ลูกมาเร็วลูกมาเร็ว
กลับหัวดิเฮ้ยเฮ้ยกลับหัวดิวะ
ลูกมาเร็วอย่า มายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉัน
หัวดิวะ ทำไมแปะไม่ได้ปะ แปะนี่ แป๊บนะ
กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริการายงานนะคะว่า
ไม่ใช่ โอเคแชท ทำไมมันแปะไม่ได้วะ
แม่ครับแม่ครับช่วยด้วยแม่
แป๊บนึงครับ ขออนุญาตสักนิดนึงเป็นสู้ไวโว เพื่อได้อะ อ้าวไม่ได้เฉย เนมแทงไม่เกี่ยว ดินเนอร์โบนนี่ครับได้นะครับ
เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ
แป๊บนะเจ๊ โอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูหลายๆช็อตนะจ๊ะว่ามันจะ เอาละครับ ตอนนี้มาอยู่กับคุณพี่ golem iron golem นะฮะครับ คุณพี่ snowman นะฮะ ก็คุณใช้ dinner bone นะครับ แล้วก็คลิกแม่ง โอ้โห my god โอ้โห สุดยอดมากครับพี่ โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปการสอนนะครับ การทำสุดยอดความเทพนะจ๊ะ
แกว่าแบบฉันไหม snowman ไอ้บ้านี่มันทำอะไรกับเราวะ
เป็นอะไรที่
ฉันก็ว่าแบบนายแหละ มันทำอะไรก็ไม่รู้กับเราเนี่ย
น่าจะมี ไว้อยู่ที่บ้านนะจ๊ะ ก็ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับสำหรับใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์กันด้วย สำหรับวันนี้สวัสดี